ถามจริงๆ คนไทยที่ว่าปราสาทตามอนธม ตามอนโตจของคุณ ทำไมไม่ชื่อของคุณ ทำไมชื่อของกัมพูชาล่ะคะ ทำไมชื่อแบบตามอน ตามอนคืออะไร ตาไก่ ตามอนโตจคือไก่เล็ก ตามอนธม ไก่ใหญ่ ทำไมชื่อเป็นกัมพูชา งง งง คิดออกไหม คิดออกไหม ว่าปราสาทของตัวเองมันตรงไหนอะ ชื่อตามอนธม
ล่าสุดมนุษย์ป้าที่เขมรออกมาถามคนไทย ถ้าว่าปราสาทเป็นของไทย ทำไมชื่อปราสาทถึงเป็นของภาษาเขมร ถึงเป็นตามอนธมนะครับ ป้าเขมรคนนี้นะครับ ถามคนไทย บอกว่าทำไมไม่ชื่อเป็นภาษาไทย ชื่อปราสาททำไมเป็นภาษาเขมรนะครับ คืออยากจะบอกว่าคนเขมรการศึกษาเขา เขาไประดับไหน เขาถึงขั้นไหนนะครับ คือเขาต้องดูนะว่าปราสาทเนี่ย ไทยจะเรียกยังไงก็เรื่องของเขา คุณจะเรียกยังไงก็เรื่องของคุณนะครับ ภาษามันก็ไม่เหมือนกันอยู่แล้ว คุณก็ภาษาเขมร ไทยก็ภาษาไทยนะครับ นะ คือบ่าวกีต้าร์จะเอาคลิปของมนุษย์ป้าคนนี้มาให้ทุกคนได้ดูกันนะครับ คลิปเต็มของป้าเขานะครับ ออกมาด่าคนไทยจ๊อดๆ นะ ถามคนไทยนะครับ ถึงชื่อปราสาทนะ มารับชมคลิปเต็มได้เลยครับ
ถามจริงๆ คนไทยที่ว่าปราสาทตามอนธม ตามอนโตจของคุณ ทำไมไม่ชื่อของคุณ ทำไมชื่อของกัมพูชาล่ะคะ ทำไมชื่อแบบตามอน ตามอนคืออะไร ตาไก่ ตามอนโตจคือไก่เล็ก ตามอนธม ไก่ใหญ่ ทำไมชื่อเป็นกัมพูชา งง งง คิดออกไหม คิดออกไหม ว่าปราสาทของตัวเองมันตรงไหนอะ ชื่อตามอนธม ตามอนโตจ ตามอนธม ทำไมไม่ชื่อไทยล่ะ ทำไมชื่อเป็นเขมร เขมรทำไมอะ เรามาแย่งของเขานี่ ถามจริงๆ ตั้งชื่อปราสาทตามอนนี่ ตามอนของเขมร ชื่อตามอนของเขมร ตามอน มอนนี่คือไก่ เฮ้ย ทำไมไม่ชื่อของไทยล่ะ เอาชื่อเขมรใส่ทำไมอะ บ้า คิดยังไง เอาคิดใหม่นะ ไม่ใช่ของตัวเอง อย่ามาหน้าด้าน คิด อยากมาพูดเรื่องคนไทยบางคนเนาะ ก็ยังมีคนดีอยู่เนาะ เข้าใจว่าเรื่องที่ไปที่มาเป็นยังไง ทำไมเป็นชื่อปราสาทตาม้อนโตยตาม้อนธมนะ เรื่องที่จะขัดแย้งกันทุกวันยิงกันนะ เพราะอะไร ทำไมชื่อปราสาทตาม้อนโตยตาม้อนธมของไทยจริง ทำไมไม่ชื่อไทยล่ะ ต้องยอมรับนะคะ ไทยบางคนไม่ยอมรับ ยุยงให้รัฐบาลนะ ตีเอาขึ้นมา ไปรบเอาขึ้นมานะ ตั้งได้ชื่อปราสาทของเขมร ชื่อเขมรด้วย แล้วไปชื่อของไทย ทำไมไม่ชื่อไทยล่ะ ฮะ แล้วคนอยู่ติดชายแดนน่ะลำบากไหม ลำบาก คนทำมาหากินลำบากไหม ลำบาก แล้วคุณน่ะทำอะไร คอยแต่ยุเหรอ ถามจริง เอาความจริงมาพูด ความจริงของใครกันแน่ นะ ให้รู้ดำรู้ดีมั่ง ไม่ใช่ได้เป็นคนไทยบางเขมรบางคนนะ เป็นคนไทยเวอร์ เป็นคนที่อยู่ประเทศที่ดี มีอำนาจ นี่มีอำนาจจะเอาของใครก็ได้เนาะ สมใจ
มันเกินไป มันเกินจริงๆ เกิน เหมือนแบบไม่มีมารยาทอะ ตอนกูอยู่ประเทศมึง พวกประเทศมึงก็สอนกูนะ ว่าทำอะไรให้เกรงใจเขาบ้างลูก แล้วดูดิ ลูกหลานตัวเองอะ ทำไมไม่สอนบ้างล่ะ หรือว่าสอนแล้วก็ไม่ฟัง ก็เหนื่อยใจอยู่นะ
นี่แหละครับท่านผู้ชมนะ มนุษย์ป้าที่เขมรออกมาถามคนไทย ทำไมชื่อปราสาทจึงเป็นภาษาเขมร ชื่อปราสาทเป็นภาษาคนเขมรเรียกคุ้นปาก เรียกกันมาตั้งนาน แล้วถ้าเป็นของไทยทำไมชื่อไม่เป็นภาษาไทยนะ คืออยากจะบอกมนุษย์ป้านะครับนะ ถ้าเป็นของไทยก็คือของไทย 100% ถ้าเป็นของเขมรก็คือของเขมรนะครับนะ มนุษย์ป้าอยากจะแย่งดินแดนของไทยนะครับ มันทำไม่ได้นะครับ คุณต้องกลับไปดูประวัติศาสตร์ก่อน ว่าใครเป็นคนสร้าง ใครเป็นคนสร้าง ใครเป็นคนก่อเริ่มขึ้นมาในประวัติศาสตร์นะครับ ขนาดเด็กไทย ม.1 ม.2 อนุบาลเขายังรู้เลยว่าชื่อปราสาทน่ะมันเป็นของไทยนะครับ มันไม่ใช่ของเขมรนะ กลับไปศึกษาแล้วก็เรียนใหม่ครับคุณป้านะ อยากให้คุณป้ามารับชมคลิปของนักเรียนไทยนะครับ เขาพูดถึงปราสาทที่เป็นของไทย แล้วก็ชื่อก็เป็นของไทยนะ น้องเขาเนี่ยให้ความรู้กับมนุษย์ป้าได้ดีมากครับท่านผู้ชมนะ มารับชมคลิปน้องเขาได้เลยครับ
ปราสาทตาควาย ชื่อมันก็บอกอยู่ว่ามันเป็นของคนไทยอะ แล้วจะมาบอกว่าเป็นของคุณได้ไง ในเมื่อมันเป็นสัตว์คู่บ้านคู่เมืองของเมืองไทย มันช่วยคนไทยรบมา แล้วจะมาบอกว่ามันเป็นของคุณได้ไง กัมพูชา ปราสาทตาควาย Just by the name you know it belong to Thai people because buffalo is national animal. They help Thailand to fight in the war. How do you say that it belong to you, Cambodia? ปราสาทตาควาย ชื่อมันก็บอกอยู่ว่ามันเป็นของคนไทยอ่ะ แล้วจะมาบอกว่าเป็นของคุณได้ไง ในเมื่อมันเป็นสัตว์คู่บ้านคู่เมืองของเมืองไทย มันช่วยคนไทยรบมา แล้วจะมาบอกว่ามันเป็นของคุณได้ไงกัมพูชา ปราสาทตาควาย Just by the name you know it belong to Thai people because buffalo is national animal. They help Thailand to fight in the war. How do you say that it belong to you, Cambodia?
นี่แหละครับท่านผู้ชมนะ น้องเขา 5 ขวบ 6 ขวบเขายังรู้เลยว่าปราสาทในอดีตในประวัติศาสตร์นะครับ ยังเป็นของไทย มันไม่ใช่ของเขมรนะครับ คนเขมรเพิ่งจะมีอธิปไตยเป็นของตนเองนะครับ 400 ปีก็ยังเป็นเมืองขึ้นของไทยอยู่นะครับ ยังอพยพมาอยู่ในประเทศไทยอยู่นะครับ ไทยสนับสนุนการช่วยเหลือนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านการเรียน ทุนเรียนให้เขมรเนี่ย 800 ล้านนะท่านผู้ชมนะ เขมรก็ยังติดหนี้ไทยเนี่ยเป็นพันๆ ล้านนะครับนะ ไม่รู้ว่าจะมีปัญญาจ่ายหรือเปล่านะ คือคุณป้าต้องไปดูข้อมูลนะ อย่าดูแต่ในข่าว อย่าเสพแต่ในข่าวที่ฮุนเซนออกมานะครับ กรุณาไปดูความเป็นจริงแล้วก็ประวัติศาสตร์นะครับนะ ในหินนครวัดของมนุษย์ป้าเองนะครับนะ คนไทยเป็นคนสร้างมากับมือนะครับ